COJ Time ช่วงเวลาดีๆ จากศาลยุติธรรม
สวัสดีครับผมนายวีรพัฒน์ชัยรัตน์ผู้พิพากษาศาลชั้นต้นประจำสำนักประธานศาลฎีกาครับ
สวัสดีครับ ผมนายบรรยงบุญจันทร์นักวิชาการคอมพิวเตอร์ประจำสำนักเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานศาลยุติธรรมครับผม
ครับในวันนี้เราทั้งสองคนนะครับก็จะมาพูดคุยกับทุกท่านนะครับในเรื่องของตัวการขอแล้วก็การจัดทำหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดในรูปแบบข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งเป็นเรื่องใหม่ที่สำนักงานศาลยุติธรรม เราโดย สำนักเทคโนโลยีนะครับก็ได้ สร้างตัวฟีเจอร์ตัวนี้ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อให้ ตอบรับกับรูปแบบการใช้งานของประชาชนคู่ความที่จะสามารถขอตัวเอกสารตัวนี้ได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นซึ่งในตัวเบื้องต้นเนี่ยเราก็ต้อง เรียนแจ้งในส่วนเบื้องต้นก่อนว่าตัวการทำ หนังสือรับรองคดีถึงที่สุดที่เราจะเปิดใช้งานเนี่ยเราจะเปิดใช้งานวันที่1
หนึ่งมี
มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับเราจะใช้กับฟังก์ชันไหนบ้างที่จะสามารถ ขอหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์นี้ได้บ้างครับ
ครับก็เบื้องต้นนะครับจริงๆแล้ว e-filing เราให้บริการ ปัจจุบันเนี่ยให้บริการทั้งทนายแล้วก็ประชาชนใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าในเฟสที่1มีนาคมนะครับ2566เนี่ยเราจะเริ่มที่ทนายก่อนนะครับท่าน
ครับครับเราก็ใช้กับ
ครับ
ทนายความก่อนนะครับให้ทนายความที่ได้
ใช่ครับผม
ยื่นคำร้องขอออกหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดเนี่ย
ครับ
ได้ใช้ฟังก์ชันนี้ก่อน แล้วก็ค่อยพัฒนาไปในส่วนของฝั่งประชาชนในภายหลังนะครับ
ครับ ในส่วนของทนายครับท่านผมขออนุญาตเสริมนิดนึงครับทนายเนี่ยก็ใช้ได้ทั้งทนายโจทก์แล้วก็ทนายจำเลยด้วยครับท่าน
ทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งทนายโจทก์ทนายจำเลย
ครับผม
ทีนี้ มาดูกันว่าแล้วมันจะต่างกับแบบเดิมยังไงทีนี้แบบเดิมเนี่ยแบบเดิมมันค่อนข้างมีปัญหามากใช่ไหมครับเพราะว่า
ใช่ครับ
มีปัญหาตรงที่ว่าระบบต่างๆเนี่ยมันก็ใช้คนดำเนินการไปหมด คนดำเนินการไปด้วยตนเองหมดแล้ว ก็เลยทำให้บางทีอาจจะใช้เวลานานใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือโดยระแบบเดิม โดยกระบวนการเดิมนะครับท่าน
อืม
การยื่นขอหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดบน
อืม
e-filing นะครับก็จะเป็นการยื่นขอผ่านเมนูคำร้องคำขอคำแถลงทั่วไปนะครับซึ่งเมนูนี้จะเป็นการยื่นคำร้องคำขอคำแถลงเพื่อไปสู่กระบวนการ
อืม อืม อืม
แจ้ง แถลงเพื่อให้ศาลทราบว่าขอหนังสือรับรองคดีถึงที่สุด
อืม
ก็จะมีกระบวนการของคนเกิดขึ้นครับว่าคนจะต้องเข้ามาหลังจากรับทราบคำร้องแล้วศาลสั่งให้อนุญาตให้ออกแล้วครับก็จะมีกระบวนการของคนไปทำหนังสือรับรองคดีถึงที่สุด
อืม อืม
นะครับแล้วก็ เอากระดาษนะครับที่เป็นหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดนะครับ
อืม
ไปเสนอท่านผู้พิพากษาลงนามครับ
อืม
แล้วก็กระบวนการเนี้ยก็ยังต้องสแกนนะครับตัวกระดาษเนี่ยขึ้นมาสู่ระบบ e-filing นะครับ
อืม
ซึ่งคู่ความผู้ขอเนี่ยก็จะมีระยะเวลาในช่วงของการขอช่วงของเจ้าหน้าที่ศาลทำผู้พิพากษาลงนามสแกนขึ้นมานะครับและยังมีระยะเวลาของการขอเข้าไปคัดถ่ายเพื่อนำมาใช้
อืม อืม อืม
ซึ่งกระบวนการเดิมเนี่ยมันยังเป็นกระบวนการที่พึ่งคนพึ่งพาคนอยู่มันจึงจะหลายขั้นตอนครับท่าน
อือฮึ อืม อืมคือถึงแม้ว่าท่านผู้พิพากษาจะสั่งว่าอนุญาตให้ออกหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดแล้วเนี่ย
ครับ
process หลังจากนั้นก็คือต้องพึ่งพาคนใช่ไหมเพราะว่าเจ้าหน้าที่ต้องไปสร้างตัวหนังสือรับรองคดีถึงที่สุด
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ
มาก่อนสร้างเสร็จแล้ว
ต้องไปเสนอศาล
เสนอให้ท่านผู้พิพากษาสั่ง
ครับผม
ท่านผู้พิพากษาก็ต้องลงนาม
ครับ
ลงนามเสร็จแล้วก็
ต้องเอามาสแกน
สแกนเข้าระบบเพื่อให้คู่ความอีกทีซึ่ง
ครับ ใช่ครับ
ตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัญหา กับท่านทนายบางท่านในกรณีที่ศาลมีคำร้องหรือว่ามีงานปริมาณคดีค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ว่าอาจจะต้อง รอนานหรือว่าบางศาลอาจจะต้องใช้เวลาหลายวันกว่ากระบวนการนี้จะเสร็จเพราะว่า จะต้องขึ้นอยู่กับปริมาณงานของศาลในนั้นๆด้วย
ใช่ครับ
ทีนี้ตัวรูปแบบใหม่
ครับ
ที่กำลังจะเกิดขึ้นมันจะตัดตอนตัวขั้นตอนไหนบ้างที่มันจะทำให้กระบวนการเนี่ยมัน ดำเนินไปได้รวดเร็วอะครับ
ครับก็ถ้าเราเปรียบเทียบกับกระบวนการเดิมที่เรายังพึ่งพาคนใช่ไหมครับกระบวนการที่จะเกิดขึ้นใหม่ใน
อือฮึ
การขอหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดบนระบบ e-filing เนี่ยครับ
อือฮึ
ก็จะตัดกระบวนการคนทำงานออกไปเลยครับก็จะเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วย นะครับกระบวนการใหม่จะเป็นดังนี้ครับก็คือจะมีเมนูนะครับ
อืม
ขอเน้นย้ำว่าเมนูที่แตกขึ้นมาใหม่จะเป็นเมนูขอออกหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดโดยเฉพาะเลยครับ
อือฮึอือ
คือถ้าคู่ความ ทนายโจทก์ทนายจำเลยเคยใช้เมนูยื่นคำร้องคำขอคำแถลงทั่วไป ในการสั่ง
อืม
ขอให้ศาลเนี่ยออกหนังสือรับรองคดีถึงที่สุด ถ้าหลังจาก1มีนานี้ไปแล้วนะครับผมขอเน้นย้ำว่าให้ปรับเปลี่ยนนะครับให้เลือกเป็นเมนูขอออกหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดโดยเฉพาะนะครับที่อยากให้เลือกช่องทางนี้เพราะว่ากระบวนการจะเป็นกระบวนการ
อืม
ใหม่นะครับแล้วก็ลดขั้นตอนดังนี้นะครับซึ่งการขอเมนูหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดเนี่ยเลือกเมนูนี้ไประบบจะทำคำร้องนะครับเป็น
อืม
e-form นะครับให้อัตโนมัตินะครับ ซึ่ง
เมนูนี้มันอยู่ในช่องไหนครับช่องเดียวกับตัวคำร้องคำขอคำแถลงเดิมไหม
ใช่ครับก็จะเมนูนี้จะอยู่ภายใต้เมนูคำร้องคำขอคำแถลงนะครับ
อืมอือฮึอือฮึ
แล้วก็จะเป็นเมนูภายใต้เนี่ยครับแล้วก็จะแตกออกมาเป็น
อืม
เมนู ขอหนังสือรับรองคดีถึงที่สุด
คือเขียนชัดๆไว้อยู่เลยว่ายื่นคำขอออกหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดท่านก็คลิกตรงนั้นก็ได้เลย
ใช่ครับพอยื่นเมนูเนี่ยครับระบบจะทำคำร้องโดยเฉพาะเป็นคำร้องขอออกหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดครับและคำร้องนี้จะเสนอไปยังเจ้าหน้าที่นะครับผ่านขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ตรวจสอบคำร้องนะครับเจ้าหน้าที่จะมี process ของการตรวจสอบคำร้องแล้วก็เตรียมรูปแบบหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดบนระบบนะครับเจ้าหน้าที่จะช่วย preview นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่จะทำหน้าที่นะครับส่งคำร้องเนี่ยครับเสนอท่านผู้พิพากษาผ่านโดยระบบนะครับแล้วก็กระบวนการนี้นี่เองนะครับพอท่านผู้พิพากษาพิจารณาคำร้องนะครับแล้วก็สั่งอนุญาตออกคำร้องนะครับระบบก็จะ generate หรือสร้างตัวหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดเนี่ยพร้อมกับลงลายมือชื่อผู้พิพากษาเป็นลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์บนตัวหนังสือเลยครับท่าน แล้วก็ตัวระบบเนี่ยหลังจากท่านผู้พิพากษาลงนามแล้วนะครับระบบก็จะตอบกลับ แจ้งผล notify ตอบกลับไปยังผู้ขออัตโนมัติว่าหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดที่ท่านขอเนี่ย ศาลน่ะลงนามและออกให้แล้วนะครับจะเห็นได้ว่าถ้าเทียบกับระบบเก่าเนี่ยจะมีกระบวนการที่คนต้องไปทำลงนามแล้วก็ท่านเซ็นชื่อใช่ไหมครับท่านแต่ระบบใหม่เนี่ยขอมาถ้าท่านอนุญาตสั่งเมื่อไหร่ระบบก็จะแจ้งกลับให้เข้ามาเอา
คือหมายถึงว่าพอท่านผู้พิพากษาสั่งอนุญาตออกหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดเรียบร้อยแล้ว ระบบก็จะสร้างตัวหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดให้โดยระบบเลย
ใช่ครับ
คนไม่ต้องไปทำแล้ว
ใช่ครับ
แล้วท่านก็ไม่ต้องลงนามอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า ลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ของท่านผู้พิพากษาก็จะถูกประทับ ในตัวหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดในจังหวะเดียวกับที่สั่งอนุญาตไปเลย มันก็จะตัดขั้นตอนคน ขั้นตอนการรอหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดขั้นตอนอะไรต่างๆไปเยอะนะ แล้วก็ เอกสารก็จะสู่เข้าระบบให้คู่ความได้ดาวน์โหลดหรือว่าปริ้นออกไปใช้เลย
ใช่ครับ
ทีนี้ตัว ที่ต้องการเน้นย้ำก็คือว่าถ้าเกิดว่าต้องการที่จะให้มันสร้างระบบอัตโนมัติอย่างเงี้ยมันก็คือต้องเข้าเมนู
ใหม่ของเรา
เมนูใหม่เท่านั้น
ก็คือเมนูขอออกหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดนะครับ
ถ้าไปเลือกใช้เมนูเดิม ขอคำร้องคำขอ
คำแถลงทั่วไป
อื่นๆทั่วไปไม่ได้ มันจะเข้าสู่ระบบเก่าทันที
มันจะสู่กระบวนการของคนทำงานนะครับ ก็จะเป็นกระบวนการที่ช้านะครับ
ครับครับ แล้วก็นอกจากว่า มันจะทำให้การออกเอกสารหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดเนี่ยรวดเร็วขึ้นแล้วเนี่ย มันยัง มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็น เป็นเรื่องใหม่ที่สำนักงานศาลยุติธรรมก็ทำขึ้นมาใหม่
ครับ
เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยตัว หนังสือรับรองคดีถึงที่สุดเนี่ยเมื่อเจ้าหน้าที่สแกน เข้าสู่ระบบแล้วเนี่ยแม้ว่าท่านผู้พิพากษาจะสั่งแล้วเนี่ยสแกนเข้าสู่ระบบ e-filing แล้วเนี่ย คู่ความนำไปใช้กับหน่วยงานภายนอก ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือใช่ไหมครับ ความน่าเชื่อถือว่าหน่วยงานภายนอกจะรับตัวเอกสารนี้ได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าก็เห็นว่าเป็นเอกสารที่ปริ้นออกมาแล้วก็ ไม่แน่ใจว่าจะมีการ เปลี่ยนแปลงข้อความหรือว่า มีลักษณะที่ อาจจะไม่ถูกต้องหรือเปล่าก็เขาก็อาจจะไม่รับเอกสารฉบับนี้แล้วเขาก็ทำยังไงฮะคุณบรรยงเขาก็
ครับ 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 ก็พอเรามีระบบใหม่เนี่ยครับท่านแล้วระบบใหม่เนี่ยเราสามารถ generate เราก็สร้างแบบของหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดพร้อมลงลายมือชื่อสร้างมาเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์เลยนะครับแล้วเราก็เลยในเชิงเทคนิคเราก็เลยมองในเรื่องของการควบคุมความถูกต้องของหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดแล้วก็การตรวจสอบได้ด้วยครับท่าน
อืม อืม อืม
ซึ่งการขอคำขอหนึ่งครั้งนะครับตัวระบบนะครับจะออกหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดเป็น2รูปแบบนะครับ
ครับ
รูปแบบที่1ก็จะเป็นรูปแบบสำหรับสิ่งพิมพ์ออกครับก็คือสิ่งพิมพ์ออกก็จะมีรูปแบบของที่เราสำนักงานศาลแล้วกำหนดนะครับว่าเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับซึ่งรูปแบบนี้ถ้าผู้ขอเนี่ยนำไปใช้เนี่ย
อืม อืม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  อืม อืม
ก็จะสามารถพิมพ์ออกไปยังหน่วยงานที่จะนำไปใช้ได้เช่นกรมการขนส่งทางบกครับซึ่งเอกสารอีกแบบหนึ่งนะครับจะเป็น รูปแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือมีใบรับรอง CA ที่สำนักงานศาลออกให้ว่าเป็นผู้ออกหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดเนี่ยครับซึ่งทั้งสองแบบนี้ครับสองรูปแบบเนี้ยจะถูกกำกับด้วยเลขที่เรียกว่า
อืม อืม อืมอืม
CDN นะครับเป็นเลขชุดหนึ่งที่กำกับไว้ในเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ทั้งสิ่งพิมพ์ออกแล้วก็
อืมอืม
CA ครับท่านซึ่งเลข CDN ตัวนี้จะมีระบบที่ทางสำนักงานศาลได้ทำขึ้นมาเป็น Official ที่เรียกว่า validation.coj.go.th ครับ
อืม อืม
ซึ่ง validation.coj.go.th นะครับจะเป็นเหมือนเว็บ Official ครับไว้ให้หน่วยงานนะครับที่รับเอกสาร
อืม
ของสำนักงานศาลยุติธรรมจากคู่ความที่ขอออกให้นะครับ แล้วนำเลข CDN นะครับ
อืมอืม
ไปตรวจสอบที่ validation นะครับตัวระบบ validation นะครับจะบอกและยืนยันได้ว่านะครับเอกสารเนี้ย
อืม อืม
ออกโดยสำนักงานศาลยุติธรรมจริงนะครับแล้วเอกสารที่เป็น
อืมอืม อืม
CA ก็สามารถตรวจสอบได้โดยการอัปโหลดเข้าไปนะครับซึ่งต่อให้นะครับผู้ที่ได้รับเอกสารนี้นำเอกสารนั้นไปรีทัช ตัดต่อเติมแต่งโดย ทางเทคโนโลยีด้วย Photoshop อะไรก็ตามนะครับ
อืมอืม
ก็จะสามารถตรวจสอบ เนื้อหาหรือคอนเทนต์ที่อยู่ในเอกสารนั้นนะโดยที่ถูกกำกับด้วยเลข
อืม
CDN ครับท่านครับ
อืมคือหมายถึงว่า เรา ตัวคู่ความเนี่ยพอเข้าสู่ระบบปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเห็นตัวพอตัวระบบใหม่นะ
ครับ
พอเขาเข้าสู่ระบบปุ๊บเขาก็จะเห็นว่าตัวหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดเนี่ย ใส่อยู่ในสารบัญคดี2ประเภท
ใช่ครับผม
คือประเภทหนึ่งคือประเภทสำหรับทำสิ่งพิมพ์ออก
ทำสิ่งนี้ออก
อีกประเภทหนึ่งคือสำหรับเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์
เป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์
ก็แล้วแต่ว่าคู่ความนั้นเขาจะ เลือก เอา
เลือกประเภทใช่ครับ
แบบไหนไป ก็อยู่ที่ว่าคู่ความเขาจะไปติดต่อหน่วยงานไหน
ใช่ครับ
ก็ถ้าหน่วยงานนั้นรับแบบเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ก็อาจจะเลือกแบบไฟล์อิเล็กทรอนิกส์
ครับ
ไปส่งกับหน่วยงานภายนอกนั้น
ครับ
ถ้าเลือก ถ้าหน่วยงานภายนอกรับเป็นกระดาษก็
ครับ
คือเลือกตัวทำสิ่งพิมพ์ออก
สิ่งพิมพ์ออกใช่ครับ
สิ่งพิมพ์ออกไปใช้ แล้วก็พอหน่วยงานภายนอกรับเอกสารไปแล้วเนี่ยเขาก็จะไปทำการ ตรวจสอบเลข CDN
ครับผม
ว่าเอกสารที่เขาได้รับไปจาก ทนายความเนี่ย เป็นเอกสารที่ถูกต้องกับฐานข้อมูลของ ศาลยุติธรรมหรือไม่ใช่ไหมเพราะว่าเราก็ไป
ใช่ครับถูกต้องครับ
เขาก็ไอตัวเว็บ validation.coj.go.th เนี่ยก็จะดึงข้อมูล
ใช่ครับผม
จากศาลยุติธรรมเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับศาลยุติธรรมครับทั่วประเทศเลยครับท่าน
ก็ อ๋องั้น
ขึ้นอยู่กับว่าคดีนั้นนะครับหรือว่าหนังสือรับรองคดีนั้นเนี่ย
อืมอืม
ออกให้โดยศาลไหนระบบ
อืมอืม
validation เนี่ยเราก็จะดึงมาให้ครับ
อืม แล้วมันก็จะมีตัว ข้อสังตัวจุดสังเกตอื่นๆด้วยใช่ไหมฮะในตัวเอกสารนอกจากเลข CDN เนี่ยมันก็จะมีจุดสังเกตอื่นๆที่หน่วยงานภายนอกก็จะเห็นด้วยหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับก็จะมี จุดสังเกตหลักๆนะครับบนเอกสาร2ประเภทเนี้ยนะครับที่สังเกตได้เห็นได้ชัดเลยก็คือ เอกสารประเภทแรกที่ทำสิ่งพิมพ์ออกอะครับ
อืม
ตาชาติหรือตาประทับอะครับ
อืม
จุดที่เด่นๆก็คือจะเป็นตาสัญลักษณ์ที่เป็นสีดำสีขาวดำครับท่านเป็นขาวดำถ้าสิ่งพิมพ์ออกเนี่ยจะเป็นขาวดำนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
พร้อมด้วย footer ที่บอกถึงวงจรเอกสารนั้นนะครับว่ามีการจัดเก็บหรือสร้างหรือลงลายมือชื่อในแบบของเอกสารนี้แบบไหนนะครับ
อืมอืมอืม อืมอืม อืม อืม
แล้วก็มี CDN กำกับอยู่จุดไหนอย่างไรนะครับแล้วก็มีรูปแบบนะครับซึ่งรูปแบบนี้ทางศาลยุติธรรมนะครับเราได้เวียนแจ้งนะครับเดี๋ยวมีหนังสือราชการเวียนแจ้งไปยังหน่วยงานต่างๆที่จะรับครับ
อืมอืม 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 อืม
แล้วส่วนอีกส่วนหนึ่งคือหนังสืออีกประเภทหนึ่งครับที่เป็นเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ที่มีใบรับรองที่เราเรียกกันว่า CA ครับท่าน
อืม
ตัวนี้จะมีข้อสังเกตที่เห็นได้ชัดเด่นชัดเลยก็คือตาประทับตาแผ่นดินตาชาติของเรานะครับเช่นเดียวกันจะเป็นรูปแบบสีก็คือสีแดงชัดเจนนะครับถ้าสองอย่างนี้ครับอาจจะมีคำถามว่าแล้วถ้าคนที่ได้รับไฟล์
อืม อืม
CA ไปเนี่ยแล้วไปปริ้นนะครับ
อืม
ตัว CA เนี่ยไปแล้วก็ ก็จะเห็นนะครับว่ามันแตกต่างกันชัดเจนอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมอาจจะลืมพูดไปก็คือเอกสารสิ่งพิมพ์ออกเนี่ยจะถูกกำกับด้วยรูปแบบของลายน้ำวงกลมนะครับของระบบนั้นๆนะครับจะมีลายน้ำวงกลมที่เอกสารสำหรับสิ่งพิมพ์ออกพร้อมกับตาชาติเนี่ยสีขาวดำนะครับส่วน
อืม อืมอืม
CA เนี่ย CA เอกสารอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยลายน้ำจะไม่ปรากฏอยู่ที่ไฟล์เอกสารนั้น
อืมอืม
และตาชาติจะเป็นสีแดงๆครับท่านเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทั้ง2ไฟล์นี้ถ้าคู่ความที่ได้รับไปครับปริ้นเอาออกมานะครับหน่วยงานจะทราบทันทีว่าเขาปริ้นจาก
อืม
สิ่งพิมพ์ออกที่สำนักงานศาลจัดทำไว้ให้หรือปริ้นจากไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ที่สำนักงานศาลจัดทำไว้ให้ครับท่าน
อืม ก็แสดงว่านอกจากตัว CDN แล้วเนี่ย ก็คือ เขาก็จะสามารถสังเกตเห็นตัวข้อสังเกตอื่นได้ด้วยทั้งลายน้ำตัวฟุตโนต
ครับ ครับ
ตัวตาชาติตาแผ่นดิน
ครับผม
แล้วก็อาจจะมีเรื่องไมโคร
ไม่มี microtext อีก
ไมโครเทค มีไมโครเทคอีกนิดนึงใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
อืม
ตรงนี้ครับจะมีอีกส่วนหนึ่งที่ผมเกือบลืมไปเลยก็คือตัวรูปแบบของเอกสารเราจะถูกกำกับโดย
อืมอืม
microtext ครับ
โอเค
microtext คือ ชุดอักษรนะครับที่เล็กนะครับขนาดเล็กนะครับเราฝังไปตรงที่ footer ด้านล่างของเอกสารนะครับ
อืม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 
ซึ่งเป็นเทคนิคที่เราทำมาเพื่อให้ควบคุมเอกสารการซีล็อกเอกสารครับท่านตัว microtext จะฝังอยู่ด้านล่างขวาของเอกสารนะครับเป็นอักษรขนาดเล็กแล้ว
อืม
microtext เนี้ย
อืม
มันจะควบคุมในกรณีที่ถ้าเอกสารนะครับถ้าคู่ความได้รับเอกสารจากศาลไปครับแล้วก็มีการปริ้นเอาออกมาด้วยมาตรฐานของคอมพิวเตอร์มาตรฐานของปรินเตอร์ครับ โดยเครื่องมาตรฐานทั่วไปเนี่ย microtext จะปรากฏชัดเจนนะครับ
อืม อืม
จะตรวจสอบดูได้ก็ต้องใช้แว่นนะครับที่ส่องพระนะครับดู
อืม
microtext และจะเห็นข้อความเป็นศาลยุติธรรม
อืม
Court of Justice นะครับชัดเจน
อืม
แต่ถ้าเอาเอกสารนี้ครับไปทำการซีล็อกหรือไป Copy นะครับ microtext ก็จะจางหรือหายไปทันทีครับท่าน
อืม
ครับ
ก็ นอกจากจุดสังเกตตรงนี้ก็คือ จะเป็น มี CDN มีจุดสังเกตต่างๆแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราใช้เรื่องของ
ใช่
CA ด้วยใช่ไหมครับเป็นการทำออกตัวหนังสือใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
ซึ่งเป็นการรับรอง สูงสุด ของการทำเอกสารอิเล็กทรอนิกส์นะครับว่าตัวเอกสารตัวเนี้ยเป็นเอกสารที่ออกโดยสำนักงานศาลยุติธรรมโดยตรงเป็น CA ของสำนักงานศาลยุติธรรมนะครับคือถ้าเกิดคู่ความเอาไฟล์ตัวนี้ไปเช็ค
ใช่ครับ ครับ
ต้องเช็คผ่านตัวแอปตัวโปรแกรมพว
อ๋อ
ก PDF Reader ใช่ไหมฮะ PDF Reader
ใช่ครับ คือ การตรวจสอบไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีใบรับรองหรือ CA ครับท่านเราสำนักงานศาลยุติธรรมเนี่ยเราออก
อืม
ออกตัวเช็คอะครับโดยที่เป็น Official ของศาลก็คือ validation.coj ใช่ไหมครับ
อืม
แต่โดยไฟล์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าที่มี CA กำกับเนี่ยไฟล์เหล่านี้ครับจะสามารถตรวจสอบได้ที่เป็นเว็บที่อ่านเอกสารทั่วไปเช่นนะครับAcrobat
อืม
Reader นะครับเว็บที่เป็นFoxit อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับโปรแกรมเหล่านี้ครับที่เปิด
อืม
ไฟล์ PDF ได้เนี่ยจะสามารถตรวจสอบนะครับใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์ที่ปรากฏอยู่ในเอกสารนั้นๆได้นะครับซึ่งสามารถคลิกขวาดูที่
อืม อืม
property ก็ได้หรือจะเปิดจากโปรแกรมที่
อืม อืม
เป็นPDF Viewer ตรงนี้ครับสามารถใช้โปรแกรมตรวจสอบดูได้เลยครับ
อืมอืม ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมที่
เป็นครั้งแรก
เราใช้ CA ในตัวเอกสารเพื่อให้เอกสารนี้มันมีความน่าเชื่อถือสูงสุดเพื่อให้คู่ความเนี่ยสะดวกในการเอาไปใช้ติดต่อกับหน่วยงานภายนอกได้โดยที่ไม่ต้องกลับมาขอ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้เจ้าหน้าที่ทำการรับรองสำเนาเอกสารในรูปแบบเดิมอีกนะเพราะว่าคู่ความอาจจะ
รับรอง
ใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วแต่ตอนที่จะต้องเอาเอกสารไปยื่นหน่วยงานภายนอกเนี่ยจะต้องกลายเป็นว่าจะต้องกลับมาให้เจ้าหน้าที่ ทำการรับรองที่ศาลอีกอยู่ดี
ใช่ครับ
ซึ่งพอเอกสารมันมีความน่าเชื่อถือ
ครับ
สูงในระดับนี้แล้วเนี่ยก็คาดว่าหน่วยงานภายนอกเนี่ยก็จะรับตัวเอกสารตัวนี้ไปใช้ได้โดยที่ไม่ต้องกลับมาทำตัวเอกสาร
ครับ ก็จะเป็นการลดขั้นตอนด้วยครับท่าน
โดยแบบดั้งเดิม เป็นการลดขั้นตอนทั้งฝั่งเจ้าหน้าที่ฝั่งของ คู่ความประชาชนทนายความด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าดูตามอย่างนี้แล้วเนี่ยตัวการตรวจสอบเอกสารให้มีความน่าเชื่อถือเนี่ยมันน่าเชื่อถือกว่าตัวเอกสารกระดาษดั้งเดิมอีกนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่าตัวเอกสารดั้งเดิมเนี่ยมันใช้ลายเซ็นแต่ก็ตรวจสอบไม่ได้ว่าลายเซ็นเนี่ยเป็นลายเซ็นใครมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนหรืออะไรแต่ระบบใหม่ที่ทำขึ้นมาเนี่ย
ใช่ ใช่
มันสามารถกลับไปเช็คโดยเข้าไปดูจากฐานข้อมูลของศาลยุติธรรมได้เลยว่าเอกสารตัวนี้มัน ตรงกับ เอกสารในฐานข้อมูลของศาลยุติธรรมหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเอกสารพวกนี้ก็จะมีความน่าเชื่อถือ
ใช่ครับ
กว่า
ใช่
ตัวเอกสารด้วยซ้ำไปนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับอีกนิดหนึ่งนะครับท่าน
ครับ
เสริมในส่วนของเอกสารที่เป็น CA ครับโดยปกติถ้าอย่างที่ท่าน ท่านต่อพูดนะครับท่านวีรพัฒน์ได้กล่าวไว้ว่าเอกสารถ้าเป็นกระดาษนะครับเราไม่รู้ว่าลายเซ็นเนี่ยเป็นของใครถึงรับให้เจ้าหน้าที่รับรองครับเราก็ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ที่รับรองเนี่ยมีจริงหรือเปล่าเนี่ยครับ
อ่าครับ
แล้วเนื้อหาในเอกสารเนี่ยมันถูกตัดต่อเติมแต่งหรือเปล่าแต่ถ้าตัวเอกสารอิเล็กทรอนิกส์หรือ CA ครับถ้ามีการขีดฆ่าขีดเขียนหรือไป retouch อะไรเงี้ย CA จะ ไม่น่าเชื่อถือทันทีซึ่งตัวระบบเนี่ยที่ผมบอกว่า
อืมอืม
โปรแกรมที่เปิดไฟล์ PDF Reader เนี่ยครับตัวเนี้ยจะสามารถฟ้องทันทีเลยว่าเอกสารเนี่ยไม่น่าเชื่อถือแล้วอะไรเงี้ยครับท่าน
อืม ครับครับ ก็ เป็นไปตามที่ได้ แจ้งทุกท่านไปนะครับก็ผมกับคุณบรรยงก็ได้นำเสนอในส่วนของเอกสารเหล่านี้เพื่อที่ให้ทุกท่านเนี่ย นำตัวเอกสารเหล่านี้ไปใช้ได้ถูกต้อง แล้วก็ ลดขั้นตอนลดเวลาแล้วก็มีความน่าเชื่อถือของเอกสารมากขึ้น ซึ่ง ก็ เชิญชวนนะครับทุกท่าน ท่านทนายความที่ ต้องการให้เอกสารที่ตัวเอง จะยื่นร้องขอหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดเหล่านี้ ออกได้โดยเร็วเนี่ยก็เชิญชวนให้ทุกท่านใช้ระบบ e-filing นะครับเพราะว่าระบบ e-filing ก็จะสามารถสร้างเอกสารนี้ได้โดยอัตโนมัติแล้วก็ท่านก็จะได้เอกสารที่ออกโดยรวดเร็วแล้วก็มีความน่าเชื่อถือ มากก็ในวันนี้ผมกับคุณบรรยงก็
ครับ
มีเรื่องพูดคุยกับทุกท่านเพียงเท่านี้ก็ในวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากเรานะคะ